โอ้ย บ้านพ่อบ้านแม่มึงยังบ่มีฮอดรถไฟทางด่วนซ้ำ โคตรแม่มึง กูมีเบิดแล้ว
สวัสดีครับ สวัสดี FC บ่าวมิตร Story ทุกท่านครับ คลิปนี้บ่าวมิตรอยู่ที่สถานีรถไฟฟ้า BTS สายสีเขียวอ่อนนะครับท่านผู้ชมครับ อยู่ที่สถานีรถไฟฟ้าห้าแยกลาดพร้าวนะท่านผู้ชมครับ เห็นโครงสร้างนะฮะท่านผู้ชม มาอีกแล้วรถไฟฟ้า โอ้โห แบบทิ้งระยะห่างไม่ถึง 3 นาทีนะฮะท่านผู้ชม ก็จะมาอีกขบวนหนึ่งนะฮะ ก็ถือว่าเมืองไทยนะ การเดินทางก็สะดวกสบายนะฮะ จะเห็นโครงสร้างการก่อสร้างรถไฟฟ้า รางรถไฟฟ้า BTS นะฮะท่านผู้ชมเนี่ย ถือว่าโอ้โห ยิ่งใหญ่อลังการนะฮะท่านผู้ชม ครับ บ่าวมิตรขอบคุณนะฮะ ขอบคุณที่กดติดตามนะฮะท่านผู้ชม ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ให้บ่าวมิตรนะฮะท่านผู้ชม อันนี้จะเป็นแยกนะฮะท่านผู้ชม เพราะว่ารถไฟฟ้า BTS สายอะไร ห้าแยกลาดพร้าวนั้นก็จะเป็นแยกตรงนี้นะ จะจอดสองฝั่งนะท่านผู้ชม โครงสร้างเห็นสุดอลังการนะ บ่าวมิตรก็อยากเผยแผ่ให้ท่านผู้ชมนะฮะ หรือว่าชาวโลกได้เห็นนะ ว่าเมืองไทยก็เจริญนะฮะ เจริญเท่าเทียบอิตาลี เท่าเทียบสิงคโปร์เลยนะ เท่าเทียบสิงคโปร์แล้วครับนะ บางท่านก็จะบ่รู้นะว่าเมืองไทยมันเจริญไปถึงไสนะ อันนี้ก็เป็นธงโบกสะบัดแบบสวยงามนะ ความยิ่งใหญ่ อันนี้จะเป็นเซ็นทรัลลาดพร้าวนะท่านผู้ชมครับนะ พี่น้อง สถานีนี้ก็เป็นสถานีที่ใหญ่นะ ก็จะมีหม่องนั่งพักคอยนะฮะท่านผู้ชมครับเนี่ย แล้วแม่จะไปอัปเดตตรงนู้นนะฮะท่านผู้ชม จะเห็นว่านักท่องเที่ยวมากมายนะฮะ ที่มาเดินขึ้นรถไฟฟ้า มาขึ้นรถไฟฟ้า BTS นะฮะท่านผู้ชม ก็เห็นได้ว่า สถานีนี้ก็เป็นสถานีที่ใหญ่มากๆนะฮะท่านผู้ชมครับ ไป บ่าวมิตรจะพาท่านผู้ชมไปอัปเดตมุมนู้นอีกนะ เห็นตึกสูงเรียงราย ความสวยงามอลังการของเมืองไทยนะฮะท่านผู้ชม บ่าวมิตรขอบคุณนะฮะ ขอบคุณที่กดติดตาม บ่าวมิตรขอบคุณที่กดไลค์ ขอบคุณที่คอมเมนต์ใต้คลิปนะฮะ ให้กำลังใจบ่าวมิตร ขอบคุณครับ ฝั่งนี้ฮะท่านผู้ชม ฝั่งนี้ก็จะเห็นตึก เรียงราย นะฮะท่านผู้ชมนะ ตึกมีแต่สูงๆเนาะ มีแต่สูงระฟ้า มีเอกลักษณ์ นี่คือฝีมือของคนไทยนะฮะ อยากให้ บ่าวมิตรก็อยากให้ชาวโลกได้เห็นนะฮะท่านผู้ชมครับนะ การเดินทางก็สะดวกสบายนะ เมืองไทยมีรถไฟฟ้าวิ่งตลอดนะ จนถึงเที่ยงคืน โอ้ พี่น้องเอ๋ย รถไฟฟ้า BTS ก็จะมีนักท่องเที่ยวมาเดิน วันหนึ่งหลายหมื่นนะ หลายหมื่นคนนะ ก็ถือว่าทำเงินเข้า ประเทศไทยมหาศาล นะครับ โอ้ มุมนี้ก็ สุดอลังการนะครับพี่น้องครับ สุดอลังการ นะครับ ตึกมีแต่สูงๆนะฮะ ตอนนี้มืด มืด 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 เหมือนฝนจะตกนะ ครึ้มๆ เนาะ ฝั่งนี้เป็นตึกอิหยังเนาะพี่น้องเอ๋ยนะ จะเป็น คืองามกระทุนนี่เนาะพี่น้องเนาะนี่ โอเคครับ บ่าวมิตรก็จะขอจบคลิปนะพี่น้องนะ เพราะว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปสั้นๆ อัปเดตสถานที่ ห้าแยกลาดพร้าวให้ท่านผู้ชมได้ชมนะฮะ ตอนนี้จะเป็นเซ็นทรัลลาดพร้าวนะท่านผู้ชมครับนะ เป็นเซ็นทรัลลาดพร้าว เป็นที่ ห้างใหญ่นะ ห้างมีชื่อเสียงระดับ มีชื่อเสียงเลยแหละท่านผู้ชมครับเนี่ย เซ็นทรัลลาดพร้าวนะ โอ้โห พี่น้องเห็นตึก เมืองไทยเนี่ยก็ โอ้โห สุด นะ สุดทึ่งเมืองไทย หลายๆท่านมาก็บ่เห็นว่าเมืองไทยบ่เจริญนะฮะ โอเคครับท่านผู้ชม ไป บ่าวมิตรก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะฮะท่านผู้ชม ขอบคุณ FC ทุกๆท่านนะฮะที่มารับชมช่อง บ่าวมิตรนะฮะ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์นะ ขอบคุณที่คอมเมนต์นะครับ ติดตามช่องบ่าวมิตรไว้นะครับ บ่าวมิตรจะได้อัปเดตนะฮะ นี่ ว่าบ่าวมิตร คลิปหน้าบ่าวมิตรจะไปอัปเดตตรงไหนนะฮะท่านผู้ชม